ยี่ห้อหมูตุนเอ้ยโมตุนนะครับ
หมูตุ๋น หมู
นี่นะครับ แล้วเราพร้อมกองนะครับ ซึ่งกองนี้เป็นกอง กระดาษนะครับ ตรงรุ่นสำหรับ D-Max 1.9 นะครับผม
1.9
ชุดนี้เท่าไหร่รู้ไหมครับ ชุดนี้รวมถ่ายนะครับ เราอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ แต่ถ้าหิ้วไปถ่ายเองมีส่วนลดค่าแรงให้นะครับผม โอเคครับ
สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างนะครับ
ลิงก์ด้านล่างนะครับ คนเดิมนะครับ
หมูตุ๋นโอโมตุน
อะไรซิ่งอะไรยำมีหมดนะครับ
ครับอันนี้พร้อมกองนะครับ
พร้อมกองครับ
พร้อมเซ็ต ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วกับ อูแม็กกาลาดนะครับ วันนี้อยู่กับรถคันนี้ครับ Isuzu D-Max นะครับ เราจะมาทำอะไรกันมาดู ครับ ถึงระยะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเราก็ต้อง เปลี่ยนถ่ายถ้าไม่เปลี่ยนถ่ายก็จะทำให้เครื่องยนต์ สึกหรอนะครับ นี่เป็นการบำรุงรักษา รถนะครับ ซึ่งเราต้อง ควรที่จะทำนะครับปล่อยปละละเลยไม่ได้ครับ เพราะคุณภาพของน้ำมันเครื่องมันก็จะ หายไปเรื่อยในการใช้งานตามระยะการใช้งานประมาณ 50,000 โล หรือเกรดน้ำมันเครื่องที่มันดีหน่อยก็จะ เพิ่มระยะการ วิ่งได้สูงขึ้นนะครับในระยะกิโลเมตร โอเคครับ เรามาทำการเปลี่ยนถ่ายกันเลยครับ เริ่มตั้งแต่การ เตรียมอุปกรณ์นะครับโอ้ย อนาถาไปกันไหนครับบ้านๆครับ สวัสดีครับ เอาเปลี่ยนมันเครื่องครับ <laughs> เปลี่ยนเลย มาครับ ตามครับ
ทำไมมันหลายรอบจังครับ
ดำปีนะครับ มาดูที่ กองน้ำมันเครื่องนะครับมันอยู่ตรงนี้
ตรงไหนครับ
ถ้าเราหันหน้าเข้ารถมันจะทางด้านขวามือ มันจะติดตรงนี้พวกสายไฟพวกนี้ครับ
แล้วทำไงครับ ตัดทิ้ง
ตัดทิ้งไปเลย อย่า <laughs> ให้เหลือ นี่ครับเบอร์ 10ใครบอก
นี่เป็นรถของใครนะครับ
จัด นี่คมของอนะครับพูดดังไม่ได้ครับ
มีผลนะครับ มีผลต่อการประเมินนะครับ
มีผลถ่ายได้
อ๋อต้องต่อยาวๆขนาดนี้นะครับ เป็นเบอร์อะไรครับ
6นะครับตัวนี้ ถ้าใครหาไม่เจอว่า มันอยู่ตรงไหน skill มือ ซ้อมมาดี
ครับ ทีนี้นะครับ กองมันซุกอยู่ตรงนู้นนะครับ
นี่ครับถ้าใครหาไม่เจออยู่ตรงนี้นะครับนี่
แล้วเราก็จะต้องเลี้ยวมันออกมาให้ได้ใช่ไหมครับ
เลี้ยวออกมา เลี้ยวซ้าย
ปึ๊บ
โอ้ ไหลทิ้ง
เจ้าตัวการออกมาแล้วครับ
นี่ครับ
แล้วทีนี้เราทำไงต่อครับ
เราหา กองกับน้ำมันเครื่องมาเปลี่ยนครับ
ครับ
สภาพกอง ของน้ำมันเครื่องนะ อย่างนี้ครับ เราต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่เปลี่ยนไม่ได้ ต่อไป ข้างล่างนี้จะเป็นเช็ดเรียบร้อย ที่สำคัญนะครับมันจะมีแหวน ดูด้วยเผื่อมันตกหล่น ใช้มือ ขันเข้าไป ใช้มือขันเข้าไปนะ มือเดียวถ่าย ใส่อะไรใจมาแล้ว
เครื่องมาแล้วครับ
มายังครับที่สั่งไว้เนี่ย
แล้วครับ ป้า
โอ
มาพร้อมก้องครับแถมสติกเกอร์ครับ
ย มาเร็วทันใจ
นี่ครับ
โอ้โหอะไรเนี่ย
ยี่ห้อหมูตุนเอ้ยโมตุนนะครับ
หมูตุ๋น
นี่ครับพร้อมกองนะครับซึ่งกองนี้เป็นกอง กระดาษนะครับตรงรุ่นสำหรับ D-Max 1.9 นะครับผม
1.9
ชุดนี้เท่าไหร่รู้ไหมครับชุดนี้รวมถ่ายนะครับเราอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับแต่ถ้าหิ้วไปถ่ายเองมีส่วนลดค่าแรงให้นะครับผม
สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างนะครับ
ลิงก์ด้านล่างนะครับคนเดิมนะครับ
หมูตุ๋นโอ้โมตุน
อะไรซิ่งอะไรยำมีหมดนะครับ
ครับอันนี้พร้อมกองนะครับ
พร้อมกองครับ
ทั้งเซตนี้เลย
นี่ครับ
หมูตุน
ส่งแค่นี้ผมกลับก่อนนะครับ
โอ้ยอย่าเพิ่งครับ
ทำไมครับ
ช่วยถ่ายรูปให้
ได้ครับ
ถ่ายวิดีโอให้ด้วยเมื่อกี้ลำบากมาก
คือ ต้องช่วยด้วยใช่ไหมครับ
ช่วยด้วยครับ เดี๋ยวเก็บด้านล่างเนาะ
ครับ คือ
เนี่ยกองจะเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ อ๋ออันนี้แถมนี้ด้วยโอ้ย
สมัยก่อนเนี่ยเป่าเล่นนะครับ
สมัยเนี้ยครับ
สมัยนี้ ใส่เล่น
ครับ อ๋ออันนี้เขาแถมให้ด้วยเราก็ต้องเอานี้ออกใช่ไหมครับแล้วก็ใส่เข้าไป
โอลิงเดิมมันหมดสภาพ
ใช่ครับ
ต้องเปลี่ยน ไปลองนี้
ครับปึ๊บอ๋อ อันนี้ที่คุณแม็กถอดไว้ก่อนผมมาใช่ไหมครับ
ถอดไว้ก่อนแล้วครับ
ถ้ามาใช้นิดนึง
มาใช้หนึ่ง
ก็เอาน้ำ
เอาน้ำล้างเลย ทุลักทุเลนิดนึง
ทุลักทุเลเลสซิ่งทีมนะครับ
ทุลักทุเลจริงๆ ดูเซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์
โอเคนี้เราใส่กรองเรียบร้อยนะครับ ครับ
หลังจากที่เราถ่ายเสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนกรอง
ครับ
เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ดูน้ำมันเครื่องตัวนี้เมื่อกี้มาสดๆร้อนครับ
ครับ น้ำมันเครื่อง
ผลิตภัณฑ์ Motul
ศูนย์นะครับเบอร์
Motul
10W30 นะครับ
10W30
นะครับนี่ของใหม่จะต้องมีอย่างนี้นะครับ ยกเว้นไม่ได้กรอกมาใหม่นะครับ
ของใหม่ของแท้ครับ
นี่ของแท้ครับ
ทำไมเราถึงเลือกใช้เบอร์
นั่นแหละครับทำไมครับผมเพราะรถคันนี้ประมาณกี่กิโลนะครับ100,000น่าจะสภาพนี้จะแสนกว่าโล
10W30 ก็ยังเปลี่ยนถือว่า รถออกมาใหม่อยู่นะครับเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่า30ก็ถือว่าเป็นค่ามาตรฐาน
ครับ
ความหนืดอยู่ที่30ถ้ารถเก่าๆไปก็เพิ่มความหนืดขึ้นมา
อ๋อข้ออะไรครับข้ออะไรครับ เติมไป
เติมไปแล้ว6 ลิตร
เติมนะครับ
สังเกตดู
ถึงระดับ
การมาเรือ
อัน
นะครับเดี๋ยวมาเช็ดทำความสะอาด
เฮ้ยไม่มีน้ำมันเครื่อง
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะครับ นี่เราต้องทำอีกกระดกอีกใช่ไหมครับ
กระโดดเข้าไปอีก
แล้วจะไม่เมาครับ
ต้องเซไปเลยครับ เข้าไปอีก
ช่างผมนี่ ทรงผมเท่มากนะครับ นะฮะ อ๋อนะครับ
ตัดเองครับ
อะไรเงี้ย
เป็นยังไงล่ะ ดังแล้ว
เพิ่งตัดน้ำมันมาเลยนะครับ
ได้แบตเตอรี่มาใหม่ครับลอง
เทสครับ
เทสเลย ไม่ธรรมดา
เราจะเห็นว่ามันจะใสๆใช่ไหมครับแต่เมื่อกี้ที่เราถอดถ่ายออกมามันจะสีจะดำใช่ไหมครับ
ผลิตภัณฑ์ สีดำครับ นี่เกิดการเผาไหม้ของเครื่องยนต์
อ๋อ
ทำให้น้ำมันเครื่องมัน ไหม้หมดสภาพ ฟิล์ม แล้วก็จะ สูญเสียไป นี่ โอเคครับ เรียบร้อย เก็บรอเลย
เกิดการครับ นะครับ
ทำความสะอาดด้วยนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ
ไปคลิป ครับ
ไม่มีไม่ได้ครับ กระจาย
เข้าใจนะ
สำคัญมากครับ
ปิดคลิป
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้
อือฮึ
ขอฝากไว้ด้วยครับผลิตภัณฑ์ Motul
ครับ
10W30 นะครับ
สำหรับรถอะไรครับ สำหรับรถอะไรครับ
สำหรับรถดีเซลเบนซินได้หมดครับมีให้
ดีเซล โอเคครับผม เลือกสรรนะครับ
เลือกสรรติดต่อกันเข้ามาครับสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe
ครับ
แม็กกะละสวัสดีครับ